ตื่นมาก็เหงื่อแตกเลยอาบน้ำย่างไปซื้อผักไปเซเว่นมา โอ้โฮ ร้อนคักร้อนแน่นี่ขนาดใส่เสื้อแบบ เอ้ย เสื้อกล้าม มีคนบอกว่ากินกาแฟดำกับนมอัลมอนด์มันอร่อยมันมีประโยชน์พะนะ เดี๋ยวข่อยลองเบิ่งกันนะ มันแซ่บ มันรสชาติมันแซ่บบ่ บ่ใส่หลายดอกย้าน ย้านกินบ่เบิด <laughs> ว่าซั้นนะ อืม เดี๋ยวซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง อืม หอมดี มันมัน เอ๊ะ ก็อร่อยดีนะ เพราะว่าตัวกาแฟอะ มันขมแม่นบ่ ตัวนมอัลมอนด์น่ะ ตัว ตัวนมอัลมอนด์น่ะ มันก็จะมันๆนะ พอกินแล้ว อืม มื้อนี้ อ่า อยากกินแบบว่า แบบเนี้ย เออ อยากกินแบบเนี้ย อยากกินแบบครัวซองต์อัลมอนด์ <laughs> อันนี้ก็อัลมอนด์อีกนะ ครัวซองต์อัลมอนด์ อืม มักกินอัลมอนด์ ครัวซองต์อัลมอนด์กับ อืม กาแฟ กาแฟดำอัลมอนด์ว่าซั้น อื้อหือ อร่อยดี เมื่อวานซื้อมาสอง สองแถมหนึ่ง เลยซื้อมาสามอันคนละอัน พ่อแม่ลูก สั่งไว้เลยว่า คนละอัน ห้ามกินของกัน อืม พ่อกับลูกเขากินตั้งแต่มื้อคืนแล้ว ก็เลยเหลือให้แม่อันหนึ่ง เขาบ่สั่งไว้จั่งซั้นน่ะ เบิดแต่มื้อคืนแล้ว พ่อกับลูกมันจวบกันเบิดคืนเนาะ จวบเบิดคืน มันบ่นอน ลูกก็เล่นเกม พ่อก็เบิ่งโทรทัศน์ เบิดคืนอยู่สองอ้อมแอ้มแอ้มแอ้ม ส่วนอีแม่ก็ซีรีส์อยู่ในห้องแอร์ เปิดแอร์นอน <laughs> พวกสูอยากอยู่ร้อนร้อนก็อยู่ไป กูอยู่ในห้องแอร์ <laughs> เปิดแอร์นอนในห้องสบาย แอร์ข้างนอกบ่เปิดให้ อร่อยดีร้านเนี้ย เขามีโปรโมชันอยู่โฮมโปรอะ ชื่อร้านหยังบุ ตื่นมาก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วเป่าผมคราวเดียว บ่ได้ อาบน้ำแล้วก็ ไปชงกาแฟไว้ เพิ่งได้กิน เอาเครื่อง เอาผ้าไปปั่นแล้วก็ไปซื้อ อั่น ต้นหอมผักชี ไปซื้อได้ผลไม้มาอีก ไปซื้อน้ำยาล้างจาน ไอ้น้ำยาล้างจานเนี่ย มื้อนั้นตั้งใจไปเซเว่นไปซื้อน้ำยาล้างจานก็บ่ได้ มื้อนั้นไปท็อป ซื้อ ตั้งใจสิไปซื้อก็บ่ได้ไปยืน เอ๊ะ ว่า เหมือนกับว่าเข้าไปแล้วกูมาซื้ออิหยังวะ กูมาซื้ออิหยังวะ จั่งซี้แหม <chuckles> ไม่รู้ว่าอันที่อยากไปได้ อยากได้บ่ได้ <chuckles> งึดหลาย อือ อัลมอนด์เหี่ย อือ ตกพื้น เสียดาย <chuckles> อืม เสียดายเม็ดอัลมอนด์ แซ่บ มันมัน มันบ่หวาน มันเป็นแบบมันมันอะ ชอบ ก็อร่อยดี ก็ อ่า กาแฟดำกับ อัลมอนด์ ร้อนนะเหงื่อแตก กินแล้วเนี่ยข้อยต้องไป ตากผ้า ไปเก็บผ้า ล้างจาน หุงข้าวไว้ หุงข้าวไว้รอพ่อครัวมาเฮ็ดข้าวต้ม หุงข้าวไว้ให้ เขา ข้อยบ่ทันได้ตื่น เขากินเบิดคืน เขาบ่นอนยามมื้อคืน เขานอนยามมื้อเช้า ส่วนตัวก็สินอน นอนไวแหน่ เพราะว่าตื่นแต่เช้า เพราะว่าค่ำมาก็ง่วงแล้วจั่งซี้นะ กลางวันก็ได้งีบแหน่บ่ได้งีบแหน่แล้วแต่มื้อ อืม เหงื่อแตกร้อนหลาย แต่ว่าแดดดี เราจะตากหน้าบ้านรึสิตากหลังบ้านกำลังคิดอยู่นะ ย้านตัวเงินตัวทอง เอาผ้าเอาแมวมาถูผ้าอีกแล้ว เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันหยุด อิ่ม อิ่มเลยเช้านี้อิ่มแล้ว บ่ได้กินแบบว่าขนมปังกับ สามชั้น สี่ชั้นต่อกัน <laughs> บ่ได้กินแบบว่าขนมปัง เค้กกับกาแฟมาโดนแล้วยามมื้อเช้า ตื่นเช้ามาส่วนมากอะจะกินกาแฟดำกับน้ำซื่อซื่อ ก็ไปกินข้าวอีกทีก็ช่วงบ่ายช่วงค่ำไปเลยจั่งซี้นะ บ่รู้จะกินหยังแต่ละมื้อก็ดาย เบิดแล้วอร่อยดี แต่ว่านมยัง ยัง ยังอยู่ ไปหาหลายมื้อแล้วบ่พ้อ ไปหาหลายมื้อแล้วบ่ บ่เห็นจักเที่ย มื้อนี้ก็เลย ถามพนักงาน หมดแล้ว อิ่มแล้ว ให้ไปเฮ็ดเวียกต่อ ไปเฮ็ดงานต่อ เติมพลังแล้วก็มีพลัง มีแรงสู้ ไปเฮ็ดเวียกต่อ ไป ตากผ้า